ภาคที่ห้าหน้าที่เก้า เจสัปปริกัปปถะ ปุริโสเสกตาในกะยิรา กะยิราอายบทกตุวาจก ปุญญังอวุตกรรมะในกะยิรา ปุริโส เสกตาในกะยิราถะ กะยิราถะอาขยบทกตุวาจก เอนัง วิเศษณะของปุญญัง ปุญญังอวุตกรรมะในกะยิราถะ ปุนัปปุนังสัพ กิริยาวิเศษณะในกะยิราถะ ปุริโส เสกตาในกะยิราถะ กะยิราถะอายบทกตุวาจก ตัมหิ วิเศษณะของปุญเย ปุญเยพินาธาระในฉันทัง ฉันทังอวุตกรรมะในกะยิราถะ หิสัพเหตุโชตกะ อุจโยเสกตาในโหติ โหติอาขยบทกตุวาจก สุโข วิกติกตาในโหติ ปุญญสะชติกัมมะในอุจโย อิติสัพสรุปะในอิมังคาถัง ตัสสะ วิสนะของคาถาวจนัสสะ คาถาวจนัสสะสามีสัมมัทะในอัตโถ อัตโถ วุตกรรมะในเวทิตโพ เวทิตโพ กิตบท กัมมวาจกปันดิเตนะอนะวิตกตาในเวทิตโพสเจสัพปริกัปปถะ ปุริโส เสกตาในกะระยะ กะระยะอายบทกตุวาจก ปุญญังอวุตกรรมะในกะระยะ ปุริโส เสกตาในกะโรธะ กโรธะอายบทกตุวาจก ปุญญัง วุตตกรรมะในกะตัง กะตังกิตบท กัมมวาจก เอกวารังอัจจันตะสังโยคะในกะตัง มีอนะพิจกตาในกะตังอลัง ลิงกถะ เอตาวตาวิสนะของปุญเยนะ ปุญเยนะกรณะในอลัง อิติสัพสรุปะในจินตเนนะ จินตเนนะกรณะในอโนรมิตวา อโนรมิตวาปุพพกาลกิริยาในกะโรธะ ปุณปุนังสัพ กิริยาวิเสนะในกะโรธะ ปุริโส เสกตาในกะโรธะกะโรธะอายบทกตุวาจกตัสสะวิสนะของปุญญสะปุญญสะชติกัมมะในกรณะขีด ปีศัพท์อเปกถะเข้ากับกรณคณี กรณคณีกาละสตมีในกะโรธะ ตัมหิ วิสนะของปุญญี ปุญญีพินาธระในฉันทังรุจิงและอุสาหัง ฉันทังรุจิงและอุสาหังอวุตกรรมะในกะโรธะ ฉันทังวิวริยะในรุจิง รุจิง วิวรณะและวิวริยะในอุสาหังอุสาหังวิวรณะ เอวสัพอวทรณะเข้ากับกะโรธะ ปุจฉาลิงกถะ ปุริโส สีกตาในกะยิราธะ กะยิราธะอายบทกตุวาจก ตามหิ วิสนะของปุญเย ปุญเยพินาธระในฉันทัง ฉันทังอวุตกรรมะในกะยิราธะ กิงกรณาเหตุในกะยิราธะ อิติสัพสรุปะในปุจฉา วิสัชนัง ลิงกถะหิสัพเหตุโชตกะอุจโย เสกตาในโหติโหติอายบทกตุวาจกสุโข วิกติกตาในโหติ ปุญญสะชติกัมมะในอุจโยอิติสัพสรุปะในวิสัชนัง หิสัพเหตุโชตกะ อุจโยก็ดีวุธิก็ดี เสกตาในโหติโหติอายบทกตุวาจก ปุญญสะชติกัมมะในอุจโย และวุธิ อุจโยวิวริยะในวุธิ วุธิวิวรณะ อิทะโลกะปะโลกะสุขาวานโต เหตุในสุโข สุโขวิกติกตาในโหติ อิติสัพสรุปะในอัตโถ อัตโถลิงกถาอิติสัพสรุปะในอัตโถ เทศนาวสานีกาละสตมีในปาปุนิ สาวิสนะของเทวทีตาเทวทีตาสิกตาในปาปุนิ ปาปุนิอายบทกตุวาจก ปัญจจัตตาลีสโยชนะ มัทธกีอาธระในทิตาวสับอวทรณะเข้ากับทิตา ทิตาวิสนะของเทวทีตา โสตาปฏิพลังอวุตกมะในปาปุนิ อิติสัพสมาปนะ ราชะเทวทีตาวัตถุ เสกตาในนิธิตัง นิธิตัง กิตบทกตุวาจก ตรงอลัง ตรงนี้ เราแปลว่าอันว่าพอละฉะนั้นเราจึงเรียกชื่อสัมพันธ์ว่า ลิงคถะเฉยๆ ไม่ได้เรียกว่าปฏิเสธะลิงคถะ ถ้าจะเรียกว่าปฏิเสธะลิงคถะต้องแปลว่า อันว่าไม่ควรอันว่าอย่าเลย อนาถบิณฑิกะวัตถุวุตกรรมะในวุจติวุจติอายบทกัมมวาจกไม่ยาอนะปิจกตาในวุจติ สถาเสกตาในกเถสิกเถสิอายบทกตุวาจกปาโปปิปัสสตีภัทรังสรุปะในอิติอิติสัพอาทยถะในอิมังธรรมเทสนัง อิมังวิสนะของธรรมเทสนังธรรมเทสนังอวุตกรรมะในกเถสิ เชตวนีวิสยาธาระในวิหรันโต วิหรันโตอภันตรกริยาของสัทธา อนาถปินดิกังอวุตกรรมะในอารัพะ อารัพะสมานะกาลกิริยาในกเถสิ หิสัพวิธาระโชตกะ อนาถปินดิโกสิกตาในคัจฉติคัจฉติอายบทกตุวาจกเอวสัพอวทรณะเข้ากับวิหารังวิหารังอวุตกรรมะในอุทธิสะ อุทธิสะกิริยาวิเศษณะในวิกีริตวา จตุปัญญาสะโกติทนังอวุตกรรมะในวิกีริตวา พุทธศาสนีอาธาระในวิกีริตวา วิกีริตวาปุพพกาลกิริยาในคัจฉติ สัทธริ ลักขณะในวิหรันเต วิหรันเตลักขณะกิริยา เชตวเนวิสยาธาระในวิหรันเต เทวสิกังกิริยาวิเศษณะในคัจฉติ ตีนิวิเศษณะของมหาอุปัฏฐานานิ มหาอุปัฏฐานานิสัมปาปุนิยกรรมะในคัจฉติ จะสัพวกยารัมภะ อนาถปินดิโกสิกตาในโหติ โหติอายบทกตุวาจก คัจฉันโตอภันตรกิริยาของอนาถปินดิโก อนาถปินดิโกสิกตาในอาคโต อาคโต กิตบทกตุวาจก กิ่งวิสนะของวัตถุง วัตถุงอวุตกรรมะในอาทายะ นุสัพบุชนถะโขสัพวัจนาลังการะ อาทายะสมานะกาลกิริยาในอาคโตอิติสัพสุรปะในจินตเนนะ จินตเนนะกรณะในโอโลไกยุง สัมมเนราก็ดีทาราก็ดีเสกตาในโอโลไกยุงโอโลไกยุงอายบทกตุวาจก วาสองศัพท์ปัทวิกัปปะทะเข้ากับสามเนราและทหารา ปีสะอเปคทะเข้ากับหัตถัง หัตถังวุตกรรมะในโอโลไกยุง เมสามีสัมมันทะในหัตถังอิติศัพท์ตรูปะในจินตเนนะ จินตเนนะกรณะในคตะขีด นามศัพท์สัญญาโชตกะเข้ากับตุชะหัตโถ ตุชะหัตโถวิเศษณะของอนาถปิณฑิโกนศัพท์ปฏิเสธะในคตะปุโพคตะปุโพวิกติกตาในโหติ ตรงตุชะหัตโถ ถ้าต้องการทำเป็นวิกติกตา ก็ใส่หุตวาขึ้นมารับ หุตวาก็จะเป็นสมานะกาลกิริยาในคตะขีดคือจะสัมพันธ์ว่า ตุชาโถ วิกติกตาในหุตวา หุตวาสมานะกาลกิริยาในคตะขีด อนาถปิณฑิโกสิกตาในคัจฉติคัจฉติอายบท กตุวาโจ ปาโตกาลสตมีในคัจฉันโต คัจฉันโตอภันตรกิยาของอนาถปิณฑิโก ยาคุงอวุตกรรมะในคาหาเปตวาวาสับอวทรณะเข้ากับคาหาเปตวา คาหาเปตวาปุพพกาลกิริยาในคัจฉติ